ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนสบายดีตอนแรกๆเด้อพี่น้องมื้อนี้กะค่อยกะสีเอาหาคุดกระปูพ่อแม่พี่น้องเลยเอาหาคุดกระปูนาตามมือแคมบ้านนี่พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้นะมันเป็นตอนแรกจ้ามันค้ามมันน่าอยู่ไปบนอื่นมันไกลกะเฮาคุดกระปูมื้อนี้กะแม่นคุดกระปูหน้าเนาะทุ่งนาแคมบ้านเฮาเลยได้ไปขุดกะ กะไปรับส้มรับเบิ่งน้ำเดียพี่น้องว่าเฮาสิได้หรือบ่นะ นี่เนาะอุปกรณ์การขุดกระปูของเฮาพี่น้องมีคู่ไว้เสื้อกระปูนี่ เอากระยางผัดยันมันไต่ขึ้นพี่น้องเอาคู่ได้ดีกว่าแล้วก็เสม เนาะพี่น้องอันนี้กาแม่นทุ่งนาแคมบ้านของข้อยเอง แถวนี้นี่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วหมดแล้วได้พี่น้องเลยแถวแคมบ้านนี่ แปลว่าผู้เรือหน้าอยู่ไกลนะยังไม่แล้วบางเจ้ากะ เฮากะสีหากระปูตามมือตามหน้าอีแล้วพี่น้อง นี่มากับสต้อยอีนี่ จิเลยหูกระปูนะ นี่พี่น้องเห็นหูกระปูแล้วนี่ ลงมือคุดก้อนพี่น้องบัดนี้ เห็นแล้วพี่น้องเลย เห็นตอนนี้ไก่กระปูเขาก็คือสีคุ้งแล้วพี่น้องเห็นกระปูแล้วนะตอนนี้นะ สุดแห่เลยจกอะป้าต่อ ถือสาบ <laughs> เอาเสมจกลงไปมาสาบผม เลิกแห่งอะไรเลยมาพี่น้องเอ้ยหาไปหามาเห็นคุยจีรอพี่น้องมาบัดนี้เฮากะสิคุดกระปูพร้อมเห็นคุยจีรอกับคุดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง คุงไหวเจ็บเจ็บได้
หอยเยอะ
นี่พี่น้อง นี่ ตื่นตื่นนึงเนาะมี มีเลิก อ่านเปิดเฮาแล้ว มีแม่นทำออกเลย เห็นออกบ่ หงพักสะแง่อะไรพี่น้องเลย นี่ มาเบิ้งพี่น้อง นี่ไม่ได้เลิกอะไรได้ ยามนี้ไม่ได้เลิกนะแต่ มือนี้กะค่อยกะไม่ได้ไปหน้าพี่น้องเอ้ยอีพ่อกับอีแม่ไปนะเพราะว่าค่อยนะค่าอยู่เฮิรนเอาน้อง ตอนนี้น้องก็อยู่ในเฮิรนพุ่นละมีเท่าเอาเฮ้อค่อยกะเลยเอามาขุดกระปูจะน้อยก็คือสิได้เฮาเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าป้าน้องเขาไม่เท่านะ ขุดกระปูกะมากับสต้อยอีละ คงเรามาต้อย
ง่าย อืมจะเป็นละ
คงละ ระวังไป ระวังขี้เข็บไม่งอนนั่นละ ได้ป่ะ นี่ ไปละ เอาหน้าพี่น้องมานี้กับซุมเฮากะสิได้หาเฮาเพิ่นเอาซ่านก่อนพี่น้องเอ้ยอันมันค้ำแล้วนะเอามาออกมาตั้งแต่อัน ยังมีค้ำหากะแต่หัวแรงตอนช่วงออกมาตอนตอนนี้กะจนค้ำนี่ เปิ้นเมื่อพี่น้องเพราะว่าเฮาจกกระปูค่ะนะ ปูกะเลิกๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องตอนนี้ซุมเฮากะเฮาหมอดเฮือนแล้วนี่กระปูที่เฮาขุดได้นี่ กินต้มกับกาบอยู่เบิ่งวันนี้ซุมเฮาสิพาเดี๋ยวล้างก่อนนี่ น้ำล้างเฮาเก็บมาเรียบร้อย นี่ซุมเฮาสิมานับเบิ่งว่าเฮาสิได้สักโต หนึ่งสองนับดูต้อย
สี่ ห้า
ห้า
เจ็ด แปด เก้า
สิบ
สิบสองตัว
ได้สิบสองตัวพี่น้องเลย ล้างก่อนวันนี้นี่ ขี้ตมทั้งหมด พี่น้องเราก็ได้ ห้าหก เจ็ดโต นี่พี่น้องหลังจากที่เราล้างแล้วกระปูเราก็ มีแต่ตัวใหญ่ๆทางนี้สต้อยเพิ่นก็ล้างอยู่ เราต้องล้างอีได้เบิ่งความหุ่นของน้ำนะพี่น้อง ขี้ตุ่มหลายโพด เรายังสิล้างหลำอีกนะ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่
ยังอยู่เลย
สิได้ดังไผ่ก่อนพี่น้อง เพราะว่าเราต้องการให้ไผ่เป็นโก้เราสิเฮ็ดเมนูปิ้งกระปูกินมื้อนี้นะ
มาแล้วเอารีบไปดินแล้ว โธ่
มาบัดนี้ซุมเราก็สิมาแกะกระปูก่อน กับ อันตัวกระปูออตเดียวนะ ผักเข้าหมดเลย เรียบร้อย
แม่ก็ควัน
นี่นะอันนี้ก็สิมีผักบู่ผักหอมแล้วก็กระเทียมเราสิ อันปรุง มีเฮอกระปูคาวๆแล้วก็เฮอมีกลิ่นหอมพร้อมหั้นนะพี่น้อง บ้านเราก็วุ่นวายอยู่นะพี่น้องเอ้ยเสียงก็ จักเสียงเพิ่นจักเสียงพี่ยาเพราะว่ามันเป็นยามแลงนะ มาแต่ไร่มาแต่นาเพิ่นก็
เดี๋ยว
วันนี้ก็สิมาปรุงพี่น้อง
คิดกระเซอร์กระดูกอันนี้
อืมเมื่อกี้ก็ยังสิเสิร์ฟนำหลังนะ วันนี้เราก็สิคะล่นคลุกเคล้าให้มันเข้ากันพี่น้อง หอมเนาะ หอมขนาด
หอมเลย
น้อง หอมที่ได้ได้ นี่นะหลังจากที่เฮาพักแล้วก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยพี่น้องเฮาก็สิเอามาเซอร์อ่องบัดนี้ เซอร์อ่องแล้วเฮาก็สิเอาไปปิ้งได้บัดนี้ได้ เมนูนี้ค่อยๆไอ้กินตั้งแต่ยังน้อยพี่น้อง
มีเอ็ดไว้นะ
ปิ้งกระปู
เดี๋ยวมาสองพันมันห้าพันหมดที่เดิมมันห้าพัน
อืมสองพันกับค้าขนมก็ไปจุบเนี่ย
ไปแล้วไป
นี่อันนี้ก็แม่นตัวที่
ดูกูได้จังว่าฮอดจ้ะ
ยันเฮาอ่องเรียบร้อยพี่น้อง นี่นะตอนนี้กอไผ่เฮาก็พร้อมพี่น้องเอ้ยค้างขึ้นเรียบร้อยอันนี้ก็แม่นอันพัดลมนะซุ้มเฮาไซอันนี้เป็นเล็กปิ้ง นี่ตอนนี้ก็ค้างขึ้นเรียบร้อยพี่น้อง นี่นะอันนี้ก็ซีเมนต์ตัวที่เป็นเหลือนะพี่น้องแปลว่าอองผัดน้อยๆนึงกับเนื้อกระปูผัดหลาย แต่ว่าซุมเฮาก็สิได้เอาไปโค้ได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้ปะได้เลย นี่พี่น้องเคยจะซุกก็ได้นี่ ควันไผ่นี่ พี่น้องตอนนี้ก็ซุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่สตาร์ทออกเลย
ไปมีพูด เมื่อไป
นี่ สุกเรียบร้อย นี่พี่น้องเรียบร้อยได้ของกินเฮา นี่กระปูกะตัวแบงโคอีพี่น้อง เพราะว่ามันเหลืออองมันละแล้วก็โลพักมะเขือ กินข้าวแรงพร้อม ขำมาได้แต่เป็นขำแล้ว เอาแล้วนะพี่น้องตอนนี้สุภาพกาพาเดียกินข้าวกินน้ำอิ่ม บัดนี้ก็ พอดีมืดเลยพี่น้องเอ้ยสุภาพกาสิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่อีกพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อ